เรามาเก็บอะไรมีในตู้ก็ทำไป เอากระเทียมลงไปนะคะ ผัดผักก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูยำกุนเชียง โอ้ยบอส <laughs> มันจะหวานเท่ากันเลยนะสิคะ ยำเปรี้ยวๆเผ็ดๆกินดีกว่า ต้องให้กระเทียมเหลืองนะคะ ว่าจะไม่ใช้หัวนี้มันไฟแรงเนาะว่าจะไปใช้หัวเนาะกล้องก็ไม่ถึง ไม่ มันหวานบอสมันหวาน กุนเชียงมันจะหวานเราก็เอาใส่ตำมะละกอไม่ได้ เราต้องยำกินยำแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ เดี๋ยวปอกแตงรอหมูก่อนนะคะ เคยทำขายนะยำกุนเชียงเนี่ย เคยทำขาย สมัยตั้งแต่ กุนเชียงถูกๆโน่นนะ ร้อนมากเนาะใครร้อนบ้าง ป้าอยู่ที่บ้านป้าร้อนไหม ทะเลคงไม่ร้อนเพราะ บ้านสุร้อนมากเลย หมูไหม้ <laughs> ไม่ ดูอยู่ คนก็ยืนอยู่นี่แหละ ไม่รู้ร้อนอะไรมากมาย โอเคนะคะเราก็ได้หมูสุกไปนะคะ น้ำเตรียมน้ำด้วย น้ำไม่มีเหรอ ใส่น้ำนิดนึง ผัดผักหมู ผัดผักรวมนะคะ มีอะไรเราก็ผัดนะคะ ขอให้มีหมูกับผักในตู้เย็นก็พอ ใส่ได้ อันนี้เร่งไฟนะคะ ทีนี้เร่งไฟ เรามาเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ ขอให้มีผักในตู้เย็นก็พอ ใส่ได้หมด มาเริ่มผัดกันนะคะ ผงนัวน้ำตาลนะคะ รสดีลงไป ของแซ่บ ของแซ่บลงไป หอย ผักนะ เตรียมไว้ก็มีถั่ว มีผักกาดขาว แล้วก็แครอท หลบนะ หลบ คงจะกั้นเตาตรงนี้แหละ หน้าหนาวนี่ ไม่ไหวละ ลมพัดแก๊ส <laughs> ใส่ได้ทุกครั้งนะบอส ใส่ตอนไหนก็ได้ ไม่เกี่ยว <laughs> ป้าว่าจะทำกับข้าวให้อร่อยนะ <laughs> ถูกเพิ่มน้ำมันหอยอีกนะ <laughs> ขอให้อร่อยป้า นานๆทีกิน สุดจะไม่ค่อยได้ทานข้าวอะ นี่ อันนี้คือมะเขือ แล้วก็พริกนะคะ มะพริก <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> ทำทุกทีอร่อยเนี่ยป้า โอเค รสชาติพอดีนะคะ แล้วเราก็เอาพริกลงนะคะ พริกกับมะเขือลง สีสันก็เริ่มมานะคะ <laughs> ป้าว่า <laughs> เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น ทำกินอร่อยกว่าไปซื้อนะคะป้า <laughs> เราใส่ของเราไปมีอะไรเราก็ใส่ไป ไปซื้อมาเถื่อจะถึงเรามันก็เย็นแล้วไม่อร่อย <laughs> อันนี้เรามีผักกาดขาวนะ มีถั่ว มีแครอทแล้วก็ผัดกันได้ เห็นไหม เป็นผัดผักไปเลย แค่นี้ก็เราก็ได้เมนูผัดผักนะคะ <laughs> ง่ายๆนะคะง่ายๆ โอเคนะคะ สุกกันนะคะ พอแล้วนะคะ แล้วก็เมนูผัดผักกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บตรงนี้ถ่ายคลิปแป๊บ <laughs> ก็แกก็ใช่ที่แข่งไงบอสถ้าเราทำกินเองมันอร่อยนะมันร้อนน่ะ ไม่จะทำน้อยๆแล้วก็อร่อยนะ กับข้าวถุงเนี่ย แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ กับข้าวถุงน่ะกว่าจะได้กินเนาะ ก็ทำเขาทำส่วนมากเนาะเขาทำส่วนมากก็ไม่รู้ว่าจะทำ ให้เรา อร่อยแค่ไหนนะ ทำส่วนมาก ถ้าอาหารตามสั่งก็อีโอเค เขาทำให้เราส่วนน้อยแล้วก็อร่อย ถ้าทำอาหารส่วนมากก็ไม่ค่อยอร่อยหรอก ส่วนมากคนจะไปกินอาหารตามสั่ง คนที่กินกับข้าวถุง คือ ขี้เกียจทำไง ซื้อแล้วก็ทำไปเลย ทีนี้เราก็ได้เมนูอร่อยนะคะ เมนูอร่อยนะคะ นี่ กินผักผักก่อนนอน ป้าว่าไง น้องไม่ได้ดู ไม่มีใครทำอะไรเท่าแม่น้องเอง <laughs> มี